สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและอำเภอกันทรลักษณ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด New ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้มข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ชุด อี โอ ดี ตำรวจตระเวนชายแดนที่ ยี่สิบสอง และทหารเร่งมือตรวจสอบทำลายวัตถุระเบิดที่ยังตกค้างตามหมู่บ้านชายแดนศรีสะเกษค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบนาฬิกาค่ะที่บ้านผือหมู่เก้า ตำบลเมือง อำเภอกันทรลักษณ์ จังหวัดศรีสะเกษร้อยตำรวจเอกธีรพัฒน์ นามมั่นหัวหน้าชุด อี โอ ดี ตำรวจตระเวนชายแดนที่ ยี่สิบสอง ได้นำเจ้าหน้าที่ชุด อี โอ ดี กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ ยี่สิบสอง และเจ้าหน้าที่ทหารทำการตรวจสอบวัตถุระเบิดที่ฝ่ายทหารกัมพูชายิงมาตกในพื้นที่บริเวณคอกเลี้ยงวัวของนางสาวโชติกาสิริพีห่างจากปั๊มน้ำมันที่เกิดเหตุลูกปืน บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ตกกลางร้านสะดวกซื้อประมาณ สองร้อย เมตรเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่ชุด อี โอ ดี ตำรวจตระเวนชายแดนที่ ยี่สิบสอง ทำการตรวจหลุมต้องสงสัยลึกประมาณ สอง เมตรโดยใช้เครื่องสแกนหาวัตถุแต่ไม่สามารถสแกนหาวัตถุต้องสงสัยได้จึงต้องขุดลงไปอีก หนึ่ง เมตรเพื่อสแกนหาอีกครั้งก็ยังไม่พบ จึงใช้ดินระเบิด ซี โฟร์ เพื่อทำการระเบิดลงดินแล้วทำการตรวจสอบชิ้นส่วนวัตถุทราบว่าเป็นชิ้นส่วนของลูกจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ที่ระเบิดไปแล้วและแจ้งเจ้าของพื้นที่มาตรวจสอบเพื่อให้เกิดความสบายใจต่อไป นางสาวโชติกาสิริพีเจ้าของพื้นที่คอกเลี้ยงวัวกล่าวค่ะว่าได้นำวัวออกจากคอกแล้ววัวเหยียบหลุมต้องสงสัยวัวเกิดความตกใจจึงแจ้งไปยังผู้นำหมู่บ้านพร้อมชุด อี โอ ดี จังหวัดมาตรวจสอบเจ้าหน้าที่ชุด อี โอ ดี จังหวัดบอกว่ามีความเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นหลุมลูกจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด จึงมีความกังวลใจเป็นอย่างมากจึงแจ้งเจ้าหน้าที่ชุด อี โอ ดี ตำรวจตระเวนชายแดนที่ ยี่สิบสอง มาตรวจสอบเพื่อให้หายสงสัย จากนั้นเจ้าหน้าที่ชุด อี โอ ดี ไปสำรวจพื้นที่ป่าช้าเก่ากลางหมู่บ้านหมู่หนึ่งตำบลเมืองอำเภอกันทรลักษณ์ซึ่งมีหลุมคล้ายลูกกระสุนลูกจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ตกอยู่จึงเข้าทำการตรวจสอบแต่ไม่พบวัตถุต้องสงสัยแต่อย่างใดค่ะ